นี่คือหม่องเลี้ยงงัวเฮาพี่น้อง สถานที่เลี้ยงงัว ก็ประมาณ 10 ไร่ ตอนนี้กำลังจะ ไล่งัวเข้าคอกพี่น้อง เพราะว่า ปล่อยให้กินแต่เช้าแล้ว ตอนนี้อิ่มแล้ว ไล่เข้าคอก พักผ่อนนอนเว้นมาที่นี่ มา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 เร็วเร็วเร็ว พี่น้องงัวเฮามีแต่ตัวอ้วนๆ ปีนี้ได้งัวน้อยสี่ตัวแล้ว คลอดสี่แม่แล้ว มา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 กินน้ำได้เร็ว ได้เข้าคอกนอนเว้นเร็ว ฟาร์มผู้ใหญ่สมบัติเด้อพี่น้อง สมบัติฟาร์ม อยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น มาลูกมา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  เอาไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนยังค่อยเข้าคอก เอา คือบ่กินละเพิ่นเนี่ย อันนั้นสาน้ำ ไปลงไปกินน้ำเด้อ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ไปลูกไป กินแล้วก็เข้าคอกไปนอนเลย ไป ตัวใดยังไม่ได้กินก็ให้ลงไปกินน้ำ นั่นหนองสาอยู่ทางนั้นพี่น้อง ตัวใดบ่ทันได้กินก็แวะลงกินน้ำก่อนจะเอาเข้าคอก ปล่อยไปเลี้ยงตั้งแต่เช้าแล้ว เอาเจ้าไปเลี้ยงไส เจ้าปล่อยไปไส อ๋อ มาอยู่รอนี่ติ เห็นอยู่ เห็นอยู่ มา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  อิ่มแล้วก็เข้าคอกเร็ว เข้าคอกเสร็จแล้วก็สิได้เอาฟางให้กิน เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงเบิดมื้อพี่น้อง ต้องให้เวลาเพิ่นพักผ่อนพร้อม ถ้าเฮาเลี้ยงเบิดมื้อกินเบิดมื้อบ่อ้วน เฮาเลี้ยงประมาณแต่เช้าแล้วก็เที่ยงเที่ยงกว่าๆนี่ก็เอาเข้าคอก เข้าคอกให้นอนเว้น ประมาณบ่าย 3ก็สิเอาฟางใส่ให้กิน ใส่ฮางให้กิน อันนี้ คอกก็ต้องกางมุ้งเด้พี่น้อง เขาบ่กางบ่ได้ นี่ ถ้าบ่กางนี่ก็ยุงหลายยามมื้อคืน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคอกก่อน ว่าหันเมี้ยนขี้งัวเรียบร้อยแล้ว <laughs> คอกเพิ่นก็สะอาดดีอยู่ดอกยามนี่ บ่จื้น บรรยากาศอยู่ในคอกเด้อพี่น้อง
เย็นสบาย
<laughs> แห้ง บ่จื้นคือยามฝน ถ้ายามฝนก็สิจื้นแน่ นี่ อิ่มแล้วก็สิเข้าคอกแบบนี้ เพิ่นก็สิได้นอนเว้นนะบัดนี้ นอนเว้นแล้วๆ ประมาณบ่าย 3ก็สิเอาฟางใส่หม่องนี้ไว้ ใส่ฮางนี้ไว้ เพิ่นก็สิกินนำกัน เข้าคอกแล้วบ่ได้ผูกเด้อพี่น้อง เอ้า นกอีหยังเข้ามาในหั่น เปิดให้เพิ่นออกแน่
มันเปิดออกเอง นี่สิเข้ามามันกินแหน่ กิน
นี่
กินเลียดก็
อันนี้ฟางเฮาอัดไว้ เอาใส่ข้างบนนี้ไว้ อ้าว พ้อกับผู้ใหญ่สมบัติส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ